วิธีการทำไม้กวาดจากขวดพลาสติก อุปกรณ์ในการทำไม้กวาด มีดังนี้ 1. ขวดพลาสติก 2. กรรไกร 3. มีด 4. เลื่อย 5. สว่าน 6. สายเคเบิล 7. ไม้ไผ่ ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนแรกล้างขวดพลาสติกด้วยสบู่ พร้อมนำฉลากข้างขวดออก และล้างขวดน้ำกับน้ำเปล่าให้สะอาด แล้วตากไว้จนแห้งสนิท ขั้นตอนที่ 2 ใช้มีดกรีดรอบก้นขวดแล้วดึงออก ขั้นตอนที่ 3 เสร็จแล้วใช้กรรไกรตัดขวดตามแนวตั้งให้เป็นเส้นฝอย ความยาวประมาณ 3 ใน 4 ของความยาวขวด และทำซ้ำขั้นตอนนี้ให้ครบทุกใบ พร้อมกับตัดหัวขวดออก 3 ใบ ขั้นตอนที่ 4 นำขวดทั้งหมดมาซ้อนกัน โดยนำขวดที่ตัดหัวขวดทั้ง 3 ใบ ครอบลงไปในขวดที่ไม่ได้ตัดหัวขวดออก 1 ใบ ขั้นตอนที่ 5 จากนั้นเอาสว่านเจาะรูขวดแล้วนำสายเคเบิลเสียบในรูที่เจาะไว้ แล้วมัดไว้ให้แน่น และเอามีดมาเจาะฝาขวดและเอาฝาขวดที่เจาะรูเมื่อกี้มาเสียบกับไม้ไผ่ จากนั้นเอาขวดที่ทำเป็นขนไม้กวาดเมื่อกี้ใส่กับฝาขวด และมาหมุนให้แน่น จากการทดลองครั้งนี้พบว่าไม้กวาดจากขวดพลาสติกนั้นสามารถกวาดขยะได้จริง และสะอาดจริง โดยสังเกตจากพื้นนั้นไม่มีเศษขยะตกค้าง